สวัสดีนะคะสี่ทับหนึ่งค่ะ อ่ะเข้ามาแล้วคนคนที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องให้คุณครูหน่อยนะคะ เปิดกล้องหน่อยนะคะลูกเปิดกล้องหน่อยนะคะวันนี้เราจะทดสอบลงในสมุดค่ะจะทดสอบว่าเด็กๆสามารถบอกได้ไหมว่าวัสดุชนิดไหนมีความแข็งมีวิธีการทดสอบอย่างไรนะคะ อ่ะความแข็งของวัสดุ มีอ่าการทดสอบอย่างไรไปเปิดของตัวเอง อ่ะพร้อมหรือยังรอเพื่อนก่อนตอนนี้เข้ามาแปดคนค่ะ ตอนนี้เข้ามาแปดคนอ่ะ เอาสมุดมา เอาสมุดวิทย์เล่มบางสมุดวิทย์ชายเล่มบาง หาเอาเอง ใช้เล่มบางนะคะลูกเราจะต่อจากหน้าที่เราทำความหมายของวัสดุที่เราเขียนไปอะลูกใช่ไหมคะวันนี้เราจะต่อด้านหลังของหน้านั้นใช่ไหม ที่เราบอกไปว่าความหมายของวัสดุคืออะไรนะเห็นไหมคะไปเอาเล่มอื่นเล่มอื่น อ่ะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆดูตัวอย่างของห้องอื่นที่เขาส่งมาก่อนนะคะลูก เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างห้องอื่นที่ส่งมานะคะ วันนี้หน้าละสิบคะแนนค่ะสองเรื่องทดสอบสองเรื่องเรื่องละสิบคะแนน
แต่มันแม่แม่แต่มันก็บางหมดนะ
ไปหาเล่มที่ยังไม่เขียนบ่หาบ่หยุ่งแล้วแต่สิเหตุบ่เหตุก็บ่ได้คะแนน
นี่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 
เออรำคาญไปนี้ อ่ะเด็กๆพร้อมยังคะ ไม่ต้องมาทำตรงนี้ไปเปิดของเต็งกับขอร้อง ไป
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงค่ะเพื่อนเพื่อนเข้ามาเยอะหรือยัง เด็กๆขึ้นวันที่รอเลยนะคะเด็กๆขึ้นวันที่รอเลยค่ะ อ่ะขึ้นวันที่รอเลย ขึ้นวันที่ในสมุดนะคะ หน้าแรกของเราพอเด็กๆขึ้นวันที่เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนหัวข้อแบบนี้ค่ะ ขึ้นวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ภาพของวัสดุที่มีความแข็ง ภาพของวัสดุที่มีความแข็ง อ่ะคุณครูยกตัวอย่างครูอาจจะเอาภาพนี้มาเห็นไหมคะ เห็นจากภาพไหมลูกคุณครูอาจจะเอาภาพนี้มา นี่คือวัสดุของครูที่มีความแข็งแล้วครูก็ต้องบอกการนำมาใช้ประโยชน์เขียนชื่อวัสดุค่ะชื่ออ่าวัตถุเหล่านี้ก็คือแผ่นอะไรคะแผ่นพลาสติกแผ่นอลูมิเนียมแผ่นเหล็กแผ่นไม้เด็กๆไม่ต้องเอาเหมือนครูก็ได้เด็กๆเอาภาพอื่นนะคะแล้วเด็กๆก็บอกการนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็เขียนชื่อชั้นตัวเองนี่คือหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ ต่อไป หน้าที่สองก็คือภาพของวัสดุที่มีความยืดหยุ่นหาภาพมาประมาณนี้เสร็จแล้วเด็กๆก็ใส่ชื่อของวัสดุลงไปว่ามีอะไรบ้างบอกการนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็ชื่ออ่ะคุณครูมีตัวอย่างจากห้องสองมาให้ดูนี่เขาอาจจะวาดไม่สวยนี่เป็นของห้องสอง นะคะห้องหนึ่งต้องสวยกว่านี้ ห้องสองนะเนี่ยห้องสอง ไม่ได้ยกตัวอย่างของคนที่สวยนะคะเอาคนที่สวยๆมาเดี๋ยวกลัวห้องอื่นลอกก็เลยเอาคนที่ขี้เหร่ที่สุดของห้องสองมา อันนี้เอาคนที่ขี้เหร่ที่สุดของห้องสองมาถ้าเอาคนที่สวยๆเดี๋ยวห้องอื่นลอก เดี๋ยวเอาคนที่เขาทำสวยเดี๋ยวห้องอื่นลอกนะคะทำประมาณนี้หน้าละสิบคะแนนพอที่จะทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะทำได้นะนี่ อันดับแรก
เราขอ print screen หน้าที่แล้วก่อน
อันดับแรกเขียนวันที่เสร็จแล้วเขียนภาพของวัสดุที่มีความแข็ง
เขียนในสมุดใช่ไหมคะไม่ใช่แบบฝึกหัดเรียน
ในสมุดค่ะ แล้วก็ใส่ภาพลงไป ภาพใหญ่ประมาณห้าบรรทัดวาดสวยๆเมื่อกี้ยกตัวอย่างของคนที่ขี้เหร่ที่สุดของห้องสองนะถ้าเอาของคนที่สวยมาเดี๋ยวห้องอื่นลอกห้องสองก็เลยยกตัวอย่างประมาณนั้นค่ะพอวาดภาพเสร็จแล้วเด็กๆก็ใส่ชื่อวัสดุ การนำมาใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็บอกชื่อชั้นเลขที่เดี๋ยวครูจะแชร์ตัวอย่างงานลงไปในห้องเรานะลูก แชร์ตัวอย่างงานลงไปในห้องเรานะคะให้เด็กๆทำวันนี้มีสองหน้า สองหน้าหน้าละสิบคะแนน เดี๋ยวเดี๋ยว สองหน้านะคะวันนี้ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ค่ะ เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่าง ถ้าคนไหนเขียนหัวข้อไม่ทันเดี๋ยวครู ก๊อปหัวข้อลงไปให้นะคะ ครูส่งตัวอย่างลงไปในไลน์แล้วเห็นไหมคนที่ใช้โน้ตบุ๊กเห็นไหมคะครูส่งแล้วทำประมาณนั้นนะคะบอกความแข็งของวัสดุบอกชื่อของวัสดุ ไม่ต้องเอาตัวอย่างจากห้องอื่นเนาะห้องหนึ่งต้องสวยกว่าเขาโอเคไหมคะ เชื่อว่าห้องหนึ่งต้องทำได้ดี
เท่าไหร่คะ
ค่ะ อ่ะทำเลยค่ะ ไหนคนไหนทำ
ลงสมุดใช่ไหมคะ
ลงสมุดค่ะ ลงสมุดอ่ะคนไหนทำเสร็จแล้วยกยกโชว์หน่อยนะมีคนทำเสร็จหรือยัง ทีคาหลาโคตรจะให้ศูนย์คะแนนถ้าบอกยากอีกจะให้ทีคาหลาโคตรศูนย์คะแนน อ่าวาดภาพลงไปขึ้นวันที่นะคะลูกขึ้นวันที่นะคะ ลองซิวัสดุที่มีความแข็งมีเยอะแยะเลยบางคนอาจจะวาดเพชรมาเพชรแวววาวเลยแล้วก็ชื่อวัสดุก็คือเพชรประโยชน์นำไปใช้ทำอะไรบ้างคะเพชรนำไปทำอะไรได้บ้างนำไปทำเครื่องประดับทำแหวนทำสร้อยอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะบอกกระจกอ่าวาดแผ่นกระจกมา เปิดหน้าที่ยังไม่เขียนอะไรนะเปิดหน้าถัดไปนะหน้าแรกเลย มานี่ จะให้จะให้ทีคาล่ะโคตรเกรดศูนย์เทอมเนี้ย เนี่ยเปิดเขียนหน้านี้ไปขึ้นวันที่
หน้าไหนอ่ะ
นี่หน้านี้ไปเขียนหน้าปก ไปขึ้นวันที่ค่ะ เดี๋ยวส่งตัวอย่างห้องอื่นไปไปอย่าวุ่นวาย มีใครเสร็จแล้วไหมคะ อ่ามีมีใครวาดอะไรบ้าง เดี๋ยวจะดูผลงานห้องหนึ่งห้องหนึ่งเป็นยังไงทำได้ไหมคะใครสงสัยถามค่ะลูกมีคนสงสัยไหมโฟวิวสงสัยไหมโฟวิว มีคนสงสัยไหมคะ มีใครสงสัยไหมเอ่ยไม่มีนะ เขียนค่ะ ทำไมก็จะไม่เขียน
ขีดเส้นใต้ตรงวันที่ไหม
ก็จะส่งให้ดู ฉันระเบื่อเธอมาก เอาส่งให้ดูแล้วนี่ ดูในไลน์แม่
โอเคโอเคค่ะ
ให้สวยๆนะคะ บอกการนำไปใช้ประโยชน์
วาดวัสดุมาอย่างเดียวเหรอ
ค่ะวาดวัสดุ วาดหลายอย่างก็ได้ในภาพนั้นน่ะเด็กๆอาจจะวาดหลายอย่างก็ได้ ปากกาสีแดงขีดเส้น วาดหลายอย่างก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างจากห้องอื่นอีกไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างจากห้องอื่นให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวครูเอาตัวอย่างจากห้องอื่นให้ดูอีกนะ
เออทีเคกวนอ่ะ
ที เค เดี๋ยว ที เควอนหาเรื่องแล้วเนี่ย ที เค อ่ะเดี๋ยวครูเปิดห้องอื่นให้ดูอีกนะลูกแป๊บหนึ่ง อันนี้ตัวอย่างห้องสี่ทับสองเหมือนกันค่ะเดี๋ยวย่อก่อน อันนี้ตัวอย่างห้องสี่ทับสองเหมือนกันให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวลอกเขานะอันนี้ตัวอย่างห้องสี่ทับสองเหมือนกันค่ะ อืม เห็นไหมมองเห็นไหมคะ เขาวาดแก้วน้ำวาดเก้าอี้นี่เห็นไหมคะ
ค่ะ ไม่เห็นครับ
มองเห็นนะคะ
Teacher แต่มันไม่ใช่วัสดุ
หืม
ข้างบนเขาเขียนว่าวัสดุข้างล่างเขาเขียนว่าวัตถุ
อาจจะพิมพ์หัวข้อเขียนว่าวัตถุค่ะข้างบนเขียนว่าวัตถุอาจจะแก้หัวข้อให้เป็นวัตถุนะคะ โอเค แก้หัวข้อเป็นวัตถุนะคะลูก อ่ะแก้แล้วเป็นวัตถุนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะดูของห้องหนึ่ง อ่ะดูตัวอย่างอีกไหมคะอยากดูตัวอย่างอีกไหม
ดูครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะก๊อปก่อน อะไร ที เค
ผมวาดกระจก
เอาวันศุกร์ เอาดูดูดูเท่านี้แหละห้องหนึ่งทำได้ห้องหนึ่งไม่ต้องมีตัวอย่างห้องหนึ่งก็ทำได้ห้องหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ วัสดุที่มีความแข็งอ่าวาดแบบนี้ก็ได้ค่ะลูก ตัวอย่างของเรา ใครเสร็จแล้วโชว์หน่อยค่ะมีคนเสร็จหรือยัง
ยังเลย
แล้วแต่ ครึ่งบรรทัด เอาหน้าอื่นหน้าอื่นเปิดไป ครูบอกให้เขียนหน้านี้หน้านี้เป็นหน้าปกมัน หน้าปกมัน อ่ะเด็กๆดูภาพจาก Google ก็ได้นะลูก search search เข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสั่งงานไว้ให้เด็กๆทำแล้วทีนี้ครูจะออกจากหน้านี้แล้วนะเด็กๆทำได้นะ ดูวิธีการทำแล้วนะคะเสร็จแล้วส่งเข้ามาค่ะ อ่ะมีสิทธิ์ให้สิทธิพิเศษอยู่สำหรับคนที่ส่งก่อน คนที่ส่งก่อนอ่ะคนที่ปิดกล้องนี้หมายความว่าอย่างไรท่านจะไม่ได้คะแนนนะคนที่ปิดกล้องนะคะ อ่ะคนที่ส่งมาก่อน อ่ายี่สิบคนแรกมีสิทธิพิเศษค่ะให้เต็มเลยยี่สิบคนแรกที่ส่งเข้ามาโอเคไหมคะเออเยอะไปเนาะเอาแค่สิบห้าคนแรกพอเนาะ ให้สิทธิสิบห้าคนแรกที่มีความรับผิดชอบ
สามสองคนแรก
สิบห้าคนแรกเอาเอาสิบห้าเนาะสิบห้าหรือยี่สิบคนแรก
ยี่สิบค่ะ
เอายี่สิบเอายี่สิบเหรอเอายี่สิบคนแรกที่ส่งเข้ามาจะได้ประมาณแปดเก้าสิบแบบนี้คะแนนจะอยู่ที่แปดเก้าสิบต้องดูความสวยด้วยสำหรับคนที่ส่งจากหลังจาก
สามสิบเอ็ด
อ่าลำดับที่ยี่สิบไปก็คือยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดคะแนนก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปดอย่างนี้นะคะคนที่ส่งก่อนก็จะอยู่ที่เก้ากับสิบโอเคไหมคะแต่ละหน้านะคะคนที่ส่งก่อนจะอยู่ที่เก้ากับสิบ สิบห้าคนแรกคะแนนจะอยู่ที่เก้ากับสิบ สำหรับลำดับที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดกับแปดถ้าขี้เหร่ก็
เท่าไหร่
ห้า ห้าเจ็ดหกอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับชั่วโมงนี้จะให้เด็กๆทำงานแล้วก็ส่งถ่ายรูปส่งเลยนะคะเดี๋ยวครูจะออกจากหน้านี้แล้วนะคะ ครูวันนี้ คนที่เข้าเรียนจะเช็คจากงานที่ส่งโอเคไหมคะจะเช็คจากงานที่ส่งคนที่ส่งงานถือว่าเข้าเรียนรับทราบตอนนี้เข้ามาสิบแปดคนค่ะ อ่าติ๊กชื่อไว้แล้วว่าใครเข้าบ้างวันนี้เดี๋ยวจะดูการส่งงานอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้าทำให้สวยๆจะดูลายมือดูผลงานนะคะ ว่าทำมาถูกไหมอะไรบ้างที่มีความแข็งอะไรบ้างที่มีความยืดหยุ่นคนไหนความคิดแตกต่างจากเพื่อนมีความคิดสร้างสรรค์คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมส่งงานครูนะ